เช็คออฟสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ คือวันนี้นะฮะ เป็นกิจกรรมดีๆอีกกิจกรรมหนึ่งทาง Harley-Davidson ใหญ่เนี่ยก็ร่วมจัดกันกิจกรรมกับเรากับ AAS นะครับ ก็คือชื่องานว่า Skill Riding Training ฮะ หรือชื่อย่อๆว่า SRT นั่นเอง การเรียนฝึกทักษะการขับขี่และเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีของ Harley ทั้งหมดเลย ให้มันใช้ได้แบบเต็มที่ performance ของรถเป็นยังไง เราต้องขี่รถให้มันเป็นยังไง ก็คืองานในวันนี้เลยครับวันใช่
มาเรียนในวันนี้ก็คือมีลูกค้าของทางเอสเรานี่แหละซื้อรถไปอยากจะเพิ่มทักษะของการขับขี่ของตัวเองก็มาเรียนในวันนี้ด้วย
ครับผม
นี่แต่บรรยากาศด้านหลังเลยนะ
ใช่ก็มากันคือวันนี้ฮะแบ่งเป็นทั้งหมด2รอบนะรอบเช้ากับรอบบ่ายก็คืออันนี้เราอยู่กันระหว่างช่วงกลางวันทานข้าวพอดีก็พี่ๆรอบเช้าก็เริ่มทานข้าวแล้วรอบบ่ายก็เริ่มมาวันนี้
อันนี้เป็นการรวมของศูนย์วิภาวดีกับพระรามสี่ใช่ไหม
เมโทรใช่ก็คือ 2สาขาแจ้งอีกเรื่องฮะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมีของพัทยาใครไม่ทันรอบนี้ก็ไปที่พัทยาได้
หรือใครที่อยู่ใกล้นะ
ใช่ก็คือ
ภาคตะวันออกสนใจมี Harley-Davidson อยู่แล้ว
ตอนนี้อยู่2คนใส่แค่นี้แหละหลุดบ่อยเหลือเกินมา
เราแยงจมูกกันมาแล้ว
แย่ชับแยงด้วยนิ้ว
เย้ วันนี้มาแล้วไหนๆไม่ให้เสียเที่ยวเราตามธรรมเนียม
ได้ครับ
เรามาเช็คออฟรถพี่ๆที่เขา
ได้ครับ
ขี่มาเรียนในวันนี้กันหน่อย
ได้เลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งวัยรุ่นเดี๋ยวพัทยาโทรมา ฮัลโหลครับ ที่พัทยาเรียนวันอาทิตย์หน้าใช่ไหมครับ ได้ครับพอดีถ่ายรายการอยู่ฮะก็เลยเดี๋ยวตัดเข้ารายการรอบนี้เลยฮะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็อาจจะแวะไปหานะฮะเดี๋ยวเจอกันแค่นี้สวัสดีครับ ผมขอคันนี้ก่อนเลยคันนี้ค่อนข้างเป็น Happy Meal และครบทุกอย่างนะฮะ
มันคือรุ่นอะไรครับ
Low Rider S ครับและแต่งอะไรไปบ้างอ่ะไล่มาจากนี่นะครับอันนี้เป็น fairing นะฮะ ด้านหน้าอันนี้ถอดได้เป็นแบบ quick แบบดึง
โดยปกติเนี่ยตัว
ก็อ่ะ
Low Rider S เนี่ยจะมี fairing front fairing หน้าอยู่แล้ว
ใช่ครับก็คือเขาเรียกว่า mini fairing แหละเป็นแบบเป็นโม่งจิ๋วๆหน่อย
แต่ครั้งนี้มีการปรับเปลี่ยนมาแล้วนะ
ใช่ครับเรา
ลงตัวนะ
ลงตัวกันล้มอ่ะกันล้มนี่ก็ใส่ขึ้นมาเพิ่ม แล้วก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ การ์ดกันครีบ oil อันนี้ก็ใส่เพิ่มเข้ามา
อ๋ออันนั้นเป็นรายละเอียดนะ
ใช่ครับ ไล่มานี่ก็ handlebar ก็ตุ๊กตา T-bar ก็เปลี่ยนครับ
เขาเปลี่ยนไหมอย่างนี้ ไม่ใช่ของเดิมใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ของเดิมก็คือเป็นเขาเรียกเนี่ยทรงนี้เขาเรียกว่า pull back คือจะดึงเข้าหาตัวหน่อยจะขี่ง่ายขึ้นเห็นไหมมันจะดึงกลับเข้ามา แล้วก็ในส่วนของ handlebar มือคลัตช์มือเบรกปลอกแฮนด์ก็เปลี่ยนเหมือนกันเป็นของแต่ง
อือฮึ นี่ ดำดุนะ
ใช่ครับก็ ของค่อนข้างลงตัว
ลงตัวเลย อืม
ไล่มาอีกอันนึงครับเบาะฮะ อันนี้เป็นสดมฮะ Saddlemen X กับ San Diego Custom เบาะค่อนข้างสบายก้นหน่อยมีดันหลัง
ซ้อนได้
ซ้อนได้สบาย แล้วก็มีsissy bar สำหรับคนซ้อนสักนิดนึงเอาไว้จับสั้นๆ อันนี้ก็เป็นทรงที่กำลังยอดฮิตเหมือนกันทรงสั้น
กันหงายกันหงาย
ใช่ จับได้หน่อยมัดของได้นิดนึง กระเป๋าฮะวันนี้เป็นของ Trashing Supply เราก็จะมีตัวนี้ดีอย่างมี cover แบบกันฝนมาให้
ลักษณะมันเป็นผ้าเหรอครับ
มันเป็นแอบให้ดูหน่อยครับ มันเหมือนเป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าผ้าประมาณนี้กระเป๋าเหมือนกระเป๋าสะพายเราอะน้ำหนักมันจะเบา มันเขาเรียกว่า soft case อะบอกงี้ดีกว่า
เอาแล้วอย่างนี้โดนฝนได้
โดนฝนได้นี่มี cover ให้เลย ชุดใหม่แม่งมีมาให้เลย แล้วก็ในส่วนของป้ายทะเบียนหลังอันนี้ครับ ก็จะไม่เหมือนเดิม คือปกติจะเป็นแบบตั้ง ซึ่งแบบตั้งในบางทีอาจจะแบบ เกี่ยวหน่อย มันดูแบบไม่ค่อยสวย ก็จะเป็นอันนี้ก็จะแบบ เป็นลาดมัน
สโล
slope มา
ขออนุญาตพี่เจ้าของเขาด้วยนะตอนนี้เลย
ใช่ครับ อันนี้เป็นแก๊งคุณพ่อคุณลูกเวลาไปไหนไปด้วยกันซ้อนกัน แต่มีข่าวแว่วๆว่าคุณลูกเริ่มชอบแล้ว
อ๋อ
อันนี้อาจจะกลายเป็นของคุณลูกครับ คุณพ่ออาจจะเป็น ST ในอนาคตเรียบร้อยครับผม
ขยับรุ่น
แอบคุยมามาในส่วนของท่อหน่อย มาอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสวิสกี้หรือเป็นท่อ custom นะ แต่ว่ามีแว่วๆว่าอยากจะเปลี่ยนท่อแล้วเป็น Red Thunder
แต่อันนี้ก็เป็นลักษณะใน2ออก1
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของอ่ะ
อ่ะกับ คร่าวๆนะกับ Lowrider S
คร่าวๆ ของ Roller S
ใครอยากเป็นเจ้าของคันนี้นี่ต้องมีเงินประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนตัวใหม่ตัวนี้ก็ไม่เกิน1,900,000 ปลายๆใช่
900,000 ปลายๆนะนี่ใครสนใจก็ไปดูที่ศูนย์แล้วได้นี่ขายของเลย
ได้ครับผมมีครบทุกสีมาเลยแล้วกัน
อ่ะคันข้างๆต่อมา
อันนี้ฮะ Pan Americo ฮะหรือ Pan America ของเรานี่เอง ตัวนี้จะเป็นตัว standard ดูได้จากอะไรบ้างนะฮะ ก็มีเป็น ล้อแม็กครับ แล้วก็ด้านข้างถังจะเป็น front แบบ เป็นตัวนูน
ซึ่งในตัว Pan America มันจะมีเป็นรุ่น standard กับรุ่น special ใช่ไหมครับ
มี 2 รุ่นครับ
ตัวนี้ข้างหน้านี้เราเป็น standard นะเป็นล้อแม็กนั่นนี่เดี๋ยวคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราไปดู
standard
special กัน
อ่ะเดี๋ยววนข้ามไปดู special ก่อน
อ่ะ เราข้ามคันกลางเลยไหมโอ้โหคลาสสิกกับ adventure นี่เขาจอด
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ mini touring เดี๋ยว
ขั้นกลางเลยนะ
เราวนมาขอแยกสัก
mini touring
Pan America สักหน่อย
ตัวนี้คือตัว special ที่บอก
ตัว special ครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยครับ ล้อจะเป็นล้อซี่ลวดนะฮะแบบไม่มียางใน แล้วก็จะมีเป็นอันนี้เขาเรียก light blank ตัวนี้จะทำงานเมื่อต่อเมื่อรถเราเอียงเวลาเลี้ยว ก็คือจะเปิดมุมมองเวลาเราขี่ให้เห็นได้ชัดมากขึ้น
อ่ะช่วยส่องช่วยส่องพูดให้เข้าใจง่าย
ใช่ครับ ก็คือมันจะเป็นแบบ <laughs> มันเอียงตามองศาเลยคือถ้าแบบเอียงเยอะก็เปิดทุกอัน ถ้าแบบเอียงนิดนึงก็เหลือครึ่งอันประมาณนี้ครับคือมันจะไล่กัน
ๆอ่า
แล้วก็ในส่วนของตัวนี้จะมีขาตั้งคู่มาให้ ถ้าในส่วนของ Special นะ
อ่า
แล้วตัวนี้จะเป็นโช้คไฟฟ้าด้วยครับ จะมีระบบ Adaptive Ride Height ก็คือเมื่อเรานั่งปุ๊บตัวโช้คก็จะยุบลงมาให้เราได้ขี่ได้ครับขับขี่สบายมากขึ้น
อ่าจะแตกต่างกับตัว standard แล้วก็เป็นในเรื่องของพวกชุดสีแล้วก็ลายที่ถังเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ก็ปีใหม่ก็จะมีสีใหม่เพิ่มเข้ามา two-tone ก็คือเป็นสีน้ำเงินขาว
สวยมาก
สีเหมือน Revival เลยเหมือน
สวยมาก
Electra Glide Revival
ถึงตอนนี้กระแสแพนอเมริกาเนี่ยเริ่มมาแล้วนะ
เริ่มมาเริ่มมา
หลายๆกลุ่มเนี่ยมีเห็นขี่แพนอเมริกากันไหม
ใช่ ทุกคนเริ่มยอมรับมากขึ้นนะฮะ จากสิ่งที่แบบอ่ะฮาร์ลี่อาจจะไม่เคยทำรถแบรนด์นี้ออกมา
ทรงนี้
ใช่ แต่ทุกคนบอกเลยว่ามันเป็นรถที่แรงมาก performance ดีมาก ขี่สบายมาก
พอได้ลองขี่เนาะ
ใช่ เพราะผมเองอ่ะ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่พอได้ขี่ Pan America ในการออกทริปดูแลลูกค้าแล้วอ่ะ
ก็เรียกได้ว่าไม่เอาคันอื่นอีกเลย
ก็ไม่เอาคันอื่นอีกเลย ก็ performance ก็ได้ คนซ้อนก็สบาย
อ่า
แรงก็แรงได้แบบแบกของก็ได้อีก
อ่ะราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นี่ครับ
ตัวใหม่นี้ประมาณล้านต้นครับ ถ้าเป็นในสีของ Two Tone นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของ Color พวก Black กับสี Color เนี่ยก็จะ 900,000 ปลายๆ
อ่ะสนใจก็ไปดูที่ศูนย์เราได้อีกเหมือนกัน
ยินดีมากมาก
<laughs> เอาที่เราคันที่เราข้ามมาครับคร่าวๆหน่อย
อันนี้นะฮะ เรียกได้ว่าเขาเรียกว่าอะไร
สายคลาสสิกเลยไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้คือ
นี่คือรถใหม่
รถใหม่ครับ ก็คือชื่อชั้นของมันเนี่ย มีมาตั้งแต่ในอดีตแล้ว นั่นคือ Softail Heritage Classic ครับ
เอกลักษณ์ของตัว Heritage เลยครับ
สิ่งที่เห็นแล้วจะรู้ว่าเป็น Heritage เลยครับ คือตรงนี้ครับ ยังคงเอกลักษณ์อยู่ก็คือเป็นดุมโค้ง
แล้วก็มา windshield กระเป๋าหนัง
ใช่ครับ windshield ก็ถอดได้กระเป๋าก็ถอดได้ แต่กระเป๋านี่ต้องใช้อุปกรณ์ถอดนิดหนึ่งเวลาล้างหรืออะไรอย่างนี้
อือฮึ
สิ่งที่คันนี้เพิ่มเติมเข้าไปฮะก็จะมีกันล้ม อันเนี้ยเขาเรียกเหมือนเป็นกันล้มแบบมีไฮเวย์ด้วยก็คือ highway peg ก็คือเวลาขี่ไปเราสามารถขยับขามาวางข้างบนได้
พักขาได้
ใช่ครับ
นี่ แค่นี่เดิมๆก็สวยแล้วอะ
สวยแล้วใช่
คลาสสิกอ่ะกับ Heritage
คลาสสิก 114 ครับ แล้วก็ไล่ไปคันนี้ค่อนข้างจัดของแต่งมาเยอะพอสมควรครับ
นี่
อันนี้เป็น Road King Special
รถคิงนี่
ใช่
ทัวริงมีกระเป๋า
ใช่ แล้วก็นี่สังเกตอันนี้เป็นของแต่งจริงๆ มาจากเอาไว้ใส่ Pan America นะครับ แล้วก็อันเนี้ยมันมีตัวชุดขาที่มาสามารถใส่ touring ได้
ก็มาจับกับการล้มได้เลย
ใช่เลย ไฟสว่างมาก อันนี้รองรับเป็นโปรเจคเตอร์ มีทั้งอันเนี้ย
อ๋อฉายสองฝั่งเลยนะ
ใช่ อันนี้มีทั้งโปรเจคเตอร์บนนะ โปรเจคเตอร์ล่าง มีอันนี้ก็มี highway peg เหมือนกัน
มี windshield ด้วย
ใช่ windshield วันนี้ครับถ้า ให้พูดถึงมันเป็น windshield ทรงที่เคยใส่ในพวก Touring CVO แล้วตอนนี้ก็มีพวก part แยกออกมาขาย ก็คือมันจะเป็นทรงที่สามารถมีสล็อตรับลมได้ เปิดปิดได้ ถอดได้อีก
เราก็เท่ากับว่าอันนี้ก็คือของแต่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ของแต่งเพราะจริงๆ Road King Special จะไม่มี windshield มาให้ ก็คือเป็นหัวโล้นๆเลยแล้วก็แฮนด์แล้วก็กระเป๋าทรงยาว
ให้ดูสี
แล้วก็ในส่วนของด้านหลังก็มีกันล้มมาให้ครับ
สวยมาก
อันนี้เป็นกันล้มกระเป๋า แล้วก็ในส่วนของพวก ฝาปิดน้ำมัน แล้วก็ ปลอกแฮนด์แล้วก็สวิตช์ครับ ก็จะเปลี่ยนมาอันนี้ในปลอกแฮนด์ของ Harley-Davidson อันนี้ก็ใน CVO ก็มีตัวนี้ เป็นปลอกแฮนด์ทรงเดียวและลายเดียวกับ CVO เลย
ก็เป็นรายละเอียด detail นะ
ใช่ครับฝา
แต่ที่สังเกตเห็นในที่ข้างๆจานหมวกสวยมากหมวกของพี่เขา
โอ้ ไม่กล้าเดินชนเลย <laughs> อันนี้เป็นบูบี้กลัวหล่นมากเลย
สวยมากโหแล้วแบบ ขี่กับสีแบบ camo ทหารหน่อยนี่
อันนี้สี Deadwood Green สวยมาก หล่อมาก
อ้าวข้างๆเท่ไม่แพ้กัน สองหน้ากาก
Street Glide Special อ้าว ไหน ๆ ก็ไหนๆแล้วครบทุกรุ่นเลย Road King Special Street Glide Special Road Glide Special เดี๋ยวไล่ไปเลย
นี่
นี่นะฮะ นี่คือStreet Glide Special ก็ค่อนข้างแต่งมาแน่น ๆ เหมือนกัน มีทั้ง ตัวเนี้ย แปลกตามาก ผมยังไม่ได้ถามเจ้าของว่ามันคืออะไรเหมือนกัน ผมว่ามันน่าจะเป็นแบบเหมือนเป็น fairing แบบคอยกันนิดนึง
เอาคันนี้ติดไฟเพิ่มเหมือนกันครับปกติ
ใช่ครับโปรเจคเตอร์ฮะ น่าจะใกล้ๆกันเพื่อนกัน ขี่เดินทางจริงๆอ่ะพอไฟสว่างมากๆ มันขี่ด้วยทัศนวิสัยที่ดีขึ้นนะ
ใช่ไหมมันก็จะ
ใช่
save เราอะสบายใจ
มันมองได้กว้างขึ้นใช่ แล้วคือคนที่ขับร่วมถนนกับเราเขาจะเห็นเราเหมือนกัน ก็คือเป็นความปลอดภัยเหมือนกัน
อ่ะ โหคันนี้นี่
อันนี้
มีการแบบคำนวณ aerodynamic มากเลยนะนี่พวกปีกพวกนี้
ตัวนี้ครับ ใช่ คือถ้าสมมติขี่แล้วมันรู้สึกแบบว่าหนาหัวเริ่มหนักใช่ไหมตัวนี้มันปรับได้
เอ้ยเอ้ย เอาสองฝั่งนะ
ใช่ ไฟนี่เขาก็เปลี่ยนนะ ไม่ใช่ของเดิมนะ เป็น LED วงแหวนนะ ไฟเลี้ยว ตัวนี้ แล้วไฟหน้าเนี้ยโปรเจคเตอร์ให้มาเลย
ก็เป็น detail
แล้วก็ windshield ด้านบนนี้ก็เปลี่ยนทรงมาใหม่ครับ จะสูงขึ้นมานิดนึง ถ้าทรงปกติจะเป็นแบบเรียบๆสั้นๆเดี๋ยวปรับคืนเขาก่อน
อ่ะก็มี curve
เดี๋ยวพี่เขาก่อน <laughs> แล้วก็นี่อันนี้ ใส่เพิ่มมา แล้วใต้เนี้ยมีพัดลมดูดอีกตัวหนึ่งเป่าลมเครื่องให้ลงไปที่พื้น เครื่องจะร้อนน้อยลงนี่มีปุ่มด้วย กดได้
อ๋อมันก็จะไม่ร้อนขา
ก็ ใช่ครับก็
เวลาจอด
ใช่ก็คือจะขี่ได้สบายขึ้น แล้วก็ ปลอกแฮนด์ก็เปลี่ยนมา แล้วก็อันนี้เป็นไฟสปอตไลท์ของตัวล่างครับ ไล่มาจนถึงด้านหลังด้านหลังก็ใส่กันล้มเหมือนกัน แล้วก็มี sissy bar พร้อมพิงหลัง
หลัง
และเป็นเสาสั้นอาจจะไม่ค่อยได้มีใครสังเกตคือ Special เนี่ยเสาอากาศจะเป็นเสายาวโดยส่วนใหญ่ อันนี้จะเป็นของแต่งอีกอันหนึ่งเป็นเสาสั้น
แล้วพอเสาสั้นนี่การรับสัญญาณ
ปกติครับก็คือจะดูสวยใช่ก็ดูสวยงามขึ้นอารมณ์เหมือนรถยนต์นะครับ
ไม่ต่างเนาะ
มีทั้งเสาอากาศยาวเสาอากาศสั้นแล้วแต่ชอบ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเล็บหมี ซึ่งไม่รู้หมีมี 5 นิ้วหรือ 4 นิ้วไม่รู้แต่มันมีแค่4อันเนี้ยแต่เขาเรียกเล็บหมีละอันเนี้ยเอาไว้วางของรัดของได้ถอดออกได้
นะเวลาเราเดินทางขนสัมภาระไปเพิ่ม
ใช่ใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ท่อครับ อันนี้เป็น CFR แต่ว่าไปสังเกตดีๆนะฮะ CFR หมดเลยฮะ เพื่อนกันแน่นอน
เนี่ยอ๋อไล่มาเลยใช่ไหม
ใช่
ท่อรุ่นเดียวกัน
ใช่ครับ full คุยมาแล้ว full system ทั้งคอทั้งปลาย
คันข้างๆครับ อีกหนึ่งหน้ากาก
อันนี้ และอันนี้นะฮะ เป็นหนึ่งรถที่สร้างชื่อใน circuit ให้กับ Harley มากๆเลยฮะ นั่นก็คือ Road Glide Special คันนี้ก็เปลี่ยนมาพอสมควรเหมือนกันของแต่งใส่มาเพิ่มเยอะมาก ตั้งแต่นี่เลยสิ่งที่เห็นได้ชัดฮะ อันนี้คือเขาเรียกว่าครีบด้านข้าง ซึ่งจะทำให้ Road Glide ดูเป็นโม่งโตเลย ปกติ Road Glide จะไม่มีตรงส่วนนี้มีแค่กันลมสั้น
ตรงนี้มันจะหายไป
ใช่ พอใส่เนี่ยมาปุ๊บดูเป็นแบบ full fairing เลย
ดูเต็มดี
ใช่ แล้วก็นี่ครับยี่ห้อ Clock ก็คือมีชิลแล้วก็มีตัวการ์ดด้านหน้าใส่เพิ่ม
มีรายละเอียด detail มาด้วย
ใช่ครับ ในส่วนของ Road Glide Special ตัวนี้เป็นเครื่อง 114 นะฮะ นี่
114
ใช่ครับ
กี่ซีซีครับ
1868 ครับ 1,868 ซีซี
ในบางหลายๆคลิปหรือว่าบางคลิปที่เราพูดกันว่า107 114เนี่ยบางทีเราข้ามไปไม่ได้บอกในเรื่องของ CC ก็ขออภัยด้วยแต่ถ้านึกจะออกได้ก็จะคอยบอกอยู่ตลอดเหมือนกันเนาะ
ใช่ ใช่ อ่ะก็ไล่หน่อยแล้วกัน 107 เท่ากับ 1,745 114 1868 117 CVO ก็ 1923
โอเค
131 ถ้าจำไม่ผิด 2525
131นะหลายๆคลิปที่เราไปหาดูได้
131 ใช่ แต่ถ้าผิดก็ตัดออก <laughs>
<laughs>
แล้วก็นี่ครับ ในส่วนของ handlebar ตัวนี้เขาเรียก
แฮนด์
Z bar ป่ะ Z น่าจะเป็น Z bar ก็คือเป็นเหมือนสูงขึ้นมาหน่อย แล้วก็ปลอกแฮนด์ก็เปลี่ยนเหมือนกัน แล้วก็จะมีเป็นกระจกมองข้าง ตัวนี้ก็
ที่เปลี่ยนทรง
ใช่ มันจะเป็นแบบเล็กลงหน่อย ซึ่งตัวนี้ครับ บางคนเขาไปปล่อยลงไปใส่ด้านล่างก็เท่เหมือนกันเป็นอีกแบบหนึ่ง
แฮนด์สูงๆนี่เมื่อยไหมครับ
แฮนด์สูง ผมถามผมบอกแล้วกัน คือแฮนด์สูงอะทุกคนจะมองว่าโอ้โหมันน่าจะเมื่อย แต่จริง ๆ แล้วอะตามหลักสรีระอยู่แล้วอะแขนมันขนานกับเวลาขี่อะมันจะเหมือน เราไม่ได้ต้องแบกน้ำหนักรถมาก มันขี่ทางไกลสบายทางใกล้ก็สบายครับ
มันได้พักแขนด้วยนะนี่
ใช่ คือเราไม่ต้องแบบตึงแขนอย่างเงี้ย เราเหมือนแบบอ่ะไล่มาต่อฮะ อันนี้ในส่วนของเบาะคนนั่งและคนซ้อนก็เปลี่ยนมาเหมือนกัน อันนี้ชื่อ
อ๋อนี่เป็นลักษณะแยกกันนะ
ใช่ครับ Mustang Motorcycle Seat ยี่ห้อเลย
พอลักษณะแยกแบบนี้เนี่ยบาง feel เราอาจจะถอดเบาะหลังออก
ใช่ก็คือไขด้านหลังได้เลยแล้วก็ดึงออกได้เลยครับแล้วก็กันล้มอันนี้ก็ใส่มากันล้มด้านหลังคันนี้ใส่มาน่าจะคล้ายๆกันน่าจะเป็นแก๊งเพื่อนกันแล้วก็อันนี้ฮะ โช้คหลังเป็น Öhlins ครับเป็น sub tank แล้วก็มีตัวยึดมาให้อันนี้ก็สวย
นี่ ในช่วงนี้เป็นกระแสมากเลยครับนี่มีการเปลี่ยนโช้คหลังแบบนี้เปลี่ยนเพื่ออะไรอาจารย์
ใช่
บางคนถามโช้คเดิมไม่ดีเหรอนั่นนี่
คือ ถามว่าโช้คเดิมดีไหมโช้คเดิมดีครับในแบบที่รถเป็น standard หรือ ลูกค้าบางท่านนะน้ำหนักตัวไม่เท่ากันขี่ระยะทางแล้วก็ลักษณะการขับขี่ไม่เท่ากันการเปลี่ยนเป็นโช้คแต่งอ่ะก็ทำให้ขี่ได้ดีขึ้นแล้วก็สบายขึ้นนุ่มขึ้น performance ดีขึ้น
สะพานดีขึ้น
ใช่
อันนี้ก็เป็นรถพี่ๆที่เขา มาเรียนขับขี่กับเราในวันนี้
ใช่ครับก็ย้ำเน้นย้ำอีกครั้งกิจกรรม SRT เนี่ย Skill Riding Training เนี่ยจะมีต่อไปเรื่อยๆเลยครับทั่วทุก dealer อ่ะบอกงี้แล้วกันในของ AAS เองอ่ะอาทิตย์หน้าก็จะมีของ AAS Harley Davidson of พัทยานะครับใครยังสนใจและยังมีเวลาอยากไปเรียนไปเที่ยวพัทยาหน่อยได้ skill ขี่กลับบ้านสบายๆก็แวะไปได้ฮะติดต่อมาทั้งได้ทั้งเพจทั้ง3เพจเลย
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยยังไงวันนี้ขอบคุณนะครับผม
ได้เลยครับ ได้ครับ
เดี๋ยวไปลุยกันต่อในช่วงบ่าย
ได้เลยเดี๋ยวผมไปดูแลลูกค้าก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ตื่นเต้นนะนอนไม่หลับแต่เมื่อคืนแล้ว เพราะว่า เป็นการเข้าฝึกโดยสำนักฮาร์ลีย์โดยตรงเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้รับความรู้ในวันนี้ครับ
ก็ได้ skill ครับทักษะพื้นฐานครับที่มีความจำเป็นที่ต้องนำไปใช้ในท้องถนนจริงๆครับ
ก็ได้ฝึกทักษะแล้วก็ performance ของ Harley ที่สามารถทำได้ โดยเฉพาะเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินครับ ก็ถือว่าได้รับความรู้ก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้
ได้ลองอะไรที่ไม่เคยลองอย่างเช่นเบรกฉุกเฉินอะไรเงี้ยครับก็ได้รู้ว่าสมรรถนะรถมันเอาอยู่อะไรเงี้ยครับก็รู้สึกมั่นใจขึ้นครับ
เป็นประสบการณ์ที่ดีครับที่อยากให้มีอย่างนี้ปีหนึ่งแบบมีหลาย ๆ ครั้งหน่อยครับแล้วก็เพิ่มเลเวลขึ้นไปอย่างเงี้ยครับจะดีมากเลยครับขอบคุณมากครับ